สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับโน่ แกบโลด <laughs> กบกระโดดลงในสระนะครับ พัทยาฝนตกหนักเลยนะครับ ตอนนี้ น้ำในสระผมนี่ล้นล้นล้นเลยครับนะครับ เมื่อคืนก็ตก นะครับ เช้านี้มาก็ยังเบาหน่อยนะครับนี่พามาดูนะครับว่า นี่คือน้ำฝนล้วนๆนะครับ โอ้ย แสดงว่าตกหนักมากๆนะครับ เก็บไว้นะครับ ดูสิครับคางคก อันนี้คือคางคกมันไข่ฮะดำๆเต็มเลยต้องหาอะไรมาตักแล้วเนี่ย ฝายน้ำล้นผมใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วครับตอนนี้นะครับ เพราะว่า น้ำมันเต็มขอบสระไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับโอ้ยน้ำเยอะมากๆน้ำเยอะจริงๆ บันทึกไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้วันพุธที่ 8 กันยายน 2564 นะครับ น้ำ เต็มสระเลยนะครับ นะฮะดู คางคกไข่ฮะเต็มเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ที่สวนบ้านพี.พัทยานะครับ อึ่งอ่างร้องระงมเลยนะครับ อึ่งอ่าง เมื่อวานผมก็ได้หญ้าตรงนี้นะครับ เกลี้ยงเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยน้ำเต็มขอบสระเลยนะครับ อันนี้ผมทำระบบน้ำล้นเอาไว้ที่ตรง ใต้ กระท่อมนะครับเนี่ยศาลาที่นั่งนะครับ ถ้าน้ำล้นก็จะระบายออกไปโดยใช้ท่อ PVC ขนาด 2 นิ้ว ฝังไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ฝนยังลงปลายๆนะครับ ไปปลอยเลยนะครับ อึ่งอ่าง ต้องหารองเท้าใส่ก่อนนะครับเข้าสวน ป้องกันหลายๆอย่างนะครับ รองเท้าบูทของ คุณภรรยานะวันนี้ทำงานนะครับผมก็ เข้าสวนผู้เดียวเนาะ ใส่รองเท้าก่อน ก่อนจะใส่อย่าลืมนะครับต้องเคาะเคาะออกก่อนนะครับ เผื่อ เจอสิ่งไม่ต้องประสงค์ <laughs> สรีวเนี่ย นะครับ นี่ให้ดูระบบน้ำที่ผมทำ วางมาจากขอบสระนะครับแล้วก็นี่น้ำจะไหลออกอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับนี่คือน้ำไหลตลอด คือพอมันล้นมาถึง ท่อนะครับ ก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะไหลออกไปนะครับช่วงนี้ก็ แทบจะไม่มีที่ระบายว่างั้นนะครับนะ น้ำแฉะหมดเลยนะครับ วันนี้ก็เอารถเข้ามาจอดข้างในนะครับจอดข้างในได้นะครับ ฝนยังโปรยปลายนะครับผมก็สวมหมวกนะครับ สวมหมวก นี่น้ำบ่อนี่น่าจะล้นน่าจะเต็มนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เต็มจริงเลยครับคุณผู้ชมครับ ชึบชึบนี่ครับ น้ำบ่อเต็มเลยครับ ตกนี้น้ำบ่อเต็มเลย ครับ โอ้ เมื่อคืนนี่พัทยาตกหนักมากๆนะครับตกทั้งคืนเลยนะครับ ผมกังวลเวลาฝนตกหนักๆกลัวต้นพยุงอะไรจะล้มแต่ตอนนี้น่าจะรากจะฝังดินแล้วนะครับ อันนี้คือต้นเสี้ยวป่าที่ผมตัดแต่งกิ่ง น้ำยังขังเจิ่งเลยนะครับ ผักเคลผมกำลังสวยเลยนะครับ โอ้งามจริง จริงจูฉ่ายก็สวยนะครับ เคลนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับว่าล้นขอบจริงๆน้ำนะครับ เต็มที่ก็คือล้นประมาณนี้แหละครับเต็มที่นะครับ เพราะผมวางท่อ เอาไว้แล้วก็ฝังแล้วก็ออกเป็นทางนู้นเป็นท่อระบายออกไปนะครับ ฝนตกงี้ไม่แนะนำให้เดินบนสะพานนะครับเพราะว่า สะพานมันอาจจะชื้นอาจจะหักได้นะครับ ถ้าจำเป็นต้องเดินก็เดินบนขอบที่เป็นสันเหล็กนะครับไอ้ยะ โน่โน่โน่ โอ้โหดูเขาว่ายโน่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  โน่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 โอ้ดูโน่โน่โน่ไปไปไปโน่โน่ โอ้คางคกโอ้ เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป คางคก ธรรมชาติธรรมชาติ นี่ฮะเวลาเดินก็ ให้เดินบนสันเหล็กอย่างนี้นะครับนี่นะครับความแข็งแรง ถ้าเดินกลางสะพานอาจจะทำให้หักได้นะครับอย่างนี้นะครับอย่าไปเหยียบนะครับ เพราะมันชื้น เพราะผมเคยทำเหยียบแล้วหักมาละเดี๋ยวผมจะเสริมด้วยเหล็กตรงกลางอีกสักเส้นหนึ่งนะครับ สะพานนี้มีความยาว20 เมตรนะครับ20 เมตร ด้านนี้ตรงไปนี่ก็15แล้วก็หักไปนั่นอีก5ก็เป็น20 เมตรนะครับ20 เมตร น้ำเต็มขอบเลยนะครับโว้เป็นความฝัน น้ำ หายากนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนนี่ก็ต้องเติมน้ำให้ได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดูเมฆฝนนะครับ ละอึบ ภาษาเขมรแกเขาละอึบ ครึ้มมาเลยนะครับ นี่ก็ต้นมะฮอกกานีนะครับสวยนะอยากให้แนะนำปลูกนะครับหามาปลูกนะครับมะฮอกกานีนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ต้นดอกแครผมนี่ก็4ต้นเนี่ยต้องตัดให้มันเตี้ยนิดหนึ่งนะครับสูงเกินไป นี่ต้นพยุงนะครับ พยุงนี่เป็นฝักออกฝักมาเต็มเลยนะครับ นะ นี่ผมดาหญ้าเอาไว้แห้งก็ต้องเอาออกไปนะครับ ที่นี่บรรยากาศสวนบ้านพี.พัทยานะครับ